สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แพรรี่ ไพรวัลย์ชี้แจงด่วนหลังโดนกล่าวหาอคติกับพระ จากประเด็นข่าวฉาวในวงการสงฆ์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้ โดยมีคนดังและอินฟลูต่างออกมาพูดถึงกันอย่างมาก รวมถึงแพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตร โดยล่าสุดแพรรี่ได้ออกมาชี้แจงหลังถูกกล่าวหาว่ามีอคติกับพระ ผ่านทางเฟซบุ๊กไพรวัลย์ วรรณบุตรระบุว่า วันนี้มีคนน่าจะเป็นพระนะคะ มาคอมเมนต์ว่าดิฉันมีอคติส่วนตัวกับพระรูปนั้นรูปนี้ มีอคติเพราะตำแหน่งและสมณศักดิ์ ดิฉันจึงอยากขอเรียนให้ทราบว่า ดิฉันไม่มีอคติส่วนตัวกับพระรูปไหนทั้งนั้น ไม่ว่าจะมีสมณศักดิ์สูง หรือไม่มีสมณศักดิ์เลย ดิฉันศรัทธาและนับถือพระ เพราะวิชาและจรณะล้วนๆค่ะ ถ้าดิฉันจะไม่ศรัทธาพระรูปไหน นั่นแปลว่าท่านไม่มีจรณะที่ควรต่อการศรัทธา ซึ่งไม่เกี่ยวกับว่าท่านจะมีตำแหน่งหรือมีสมณศักดิ์เช่นไหนนะคะ อย่างสมเด็จพระราชาคณะ หลายรูปก็เป็นแบบอย่างในทางวิชาและจรณะได้ค่ะ ที่เห็นควรแก่การสักการะกับไหว้สำหรับดิฉันก็มีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ แล้วรูปหนึ่ง กับสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ เจ้าคณะหนใต้ พระที่ปฏิบัติดียังมีอีกเยอะค่ะ และพระที่ไม่เสียพระเพราะสมณศักดิ์ก็มีอีกมากมาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ